เราต้องไม่ลืมว่าประเทศที่อยู่ใกล้ญี่ปุ่นและมีปัญหากับญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องจีนอย่างเดียวไงมันยังมีใครที่ใหญ่มากก็คือรัสเซีย จีนเนี่ยขนาดอเมริกากระหน่ำเขาขนาดนั้นแล้วเขายัง รอดมาได้แบบเป็นอยู่ขนาดนี้แล้วนับภาษาอะไรกับที่ ที่เขาจะมีปัญหากับญี่ปุ่นทางด้านเศรษฐกิจ ตอนเราก็ไม่ลืมว่าญี่ปุ่นกับจีนค้าขายกันปีหนึ่งกลมๆคือสาม สามแสนล้านเหรียญสหรัฐญี่ปุ่นเนี่ยค้าขายกับจีนเนี่ยมากกว่าที่ค้าขายอเมริกาเนี่ยหลายสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งเลยนะอันนี้ยังไม่ไม่รวมถึงเรื่องปัญหาเรื่องความมั่นคง
คือมันจะจบแค่เป็น economic war economic sanction หรือว่ามันจะลุกลามไปถึงความมั่นคง จะถึงขั้นมีการยกระดับไปถึงเรื่องของ military หรือว่าการทหารหรือเปล่าคะอาจารย์ Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speaker ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event แล้วในช่วงที่ผ่านมานะคะมีประเด็นเรื่องของความขัดแย้งทางการทูตนะคะระหว่างจีนกับญี่ปุ่นนะคะจีนในช่วงที่เศรษฐกิจของเขาเนี่ยก็ยังมีความท้าทายอยู่หลายจุดดีนะคะมีปัญหาเพิ่มมากขึ้นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะคะมีผล กับ ภาพเศรษฐกิจแล้วก็ภาพรวมความมั่นคงของจีนไหมคะอาจารย์ประเด็นเคสของจีนกับญี่ปุ่นกรณีเรื่องไต้หวันนะคะ
มีผลกระทบไปทั้งหมดทั้งภูมิภาคนั่นแหละถ้ายังไม่หาทางสะสางให้มันรวดเร็วนะ หรือว่าอย่างยิ่งระหว่างจีนกับญี่ปุ่นเอง ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าญี่ปุ่น คงจะถูกกระทบไม่ถูกไม่น้อยกว่าจีนล่ะ เพราะจีนเนี่ยมันเศรษฐกิจเขามันอยู่ที่ domestic economy ไง นะครับเศรษฐกิจมันใหญ่โตมากเศรษฐกิจภายในประเทศมันใหญ่โตมากเขาไม่ต้องพึ่งไอ้ external factor มากมายเหมือนญี่ปุ่น นะครับฉะนั้นถ้าญี่ปุ่นยังมีปัญหากับจีนอย่างที่เห็นอยู่ขนาดนี้แล้วไม่สามารถสะสางได้ภายในภายในปีสองปีนะฮะ จะปล่อยปัญหามันยืดเยื้อไปเหมือนสมัยชินโซอาเบะ เมื่อเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนี่นะครับนะ ก็คงจะทำให้ ถูกกระทบทั้งคู่แหละนะ นะครับแต่ว่า จีนเนี่ยขนาดอเมริกา กระหน่ำเขาขนาดนั้นแล้วเขายัง รอดมาได้แบบเป็นอยู่ขนาดนี้แล้วนับภาษาอะไรกับที่ ที่เขาจะมีปัญหากับญี่ปุ่นทางด้านเศรษฐกิจ นะครับญี่ปุ่นต่างหากนะครับถ้าไม่ดำเนินการและญี่ปุ่นเนี่ยไอ้สิ่งที่มันจะเข้าเนื้อมันไม่ใช่ว่าเออนักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยว ญี่ปุ่นน้อยลง นักศึกษาจีนไปเรียนญี่ปุ่นน้อยลงหรือว่า จีนไม่ซื้อซีฟู้ดจากญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับนะ ถ้าปัญหามันบานปลาย หนักๆนี่นะครับการประกอบการของนักธุรกิจญี่ปุ่นในจีนนั่นแหละครับ ถ้ามันถูกกระทบในส่วนนี้จะกระทบอย่างมากนะฮะ เพราะเราต้องยอมรับว่าบริษัทของญี่ปุ่นที่ลงทุนในจีนมันเป็นหมื่นๆบริษัท แล้วก็มียอดขายมหาศาลแม้แต่ค่ายรถยนต์ทุกค่ายเนี่ยเราไปดูครับโตโยต้าฮอนด้าบิโซบิอ่านะครับหรือว่านิสสันเนี่ยไปขายในจีนเนี่ยนะครับปีหนึ่งกี่ล้านคัน นะแล้วก็ยังมีการประกอบการเยอะแยะมากมายแม้แต่ไอ้ยูนิโคลก็ดีอะไรก็ดีทั้งหลายเนี่ยมันทั่วทั้งประเทศจีนเลยใช่ไหมครับนะเอาฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าคนจีนเกิดขึ้นมา anti sanction นะครับ มากๆนะครับ อ่าเหมือนที่เขาแซงทำท่า sanction อเมริกาอย่างแบบที่เป็นอยู่เนี่ย ดูดิครับทำไมสตาร์บัคทำไมอ่าอะไรต่างๆมันต้องต้องขายหุ้นส่วนใหญ่ให้แก่จีนอ่าไอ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  พิซซ่าด้วยใช่ไหมครับนะนะ นะครับอะไรทั้งหลายนี่นะครับนะ เราก็จะเห็นเลยนะฉะนั้นเมื่อไปอย่างนี้แล้วเนี่ยอันนั้นแหละครับถ้ามันกระทบไปถึงขนาดนั้นแล้วเนี่ย มันจะกระทบต่ออะไรครับการประกอบการของธุรกิจของญี่ปุ่นในจีนและอะไรครับต่อความเชื่อมโยงของ supply chain ระหว่างจีนกับญี่ปุ่น ตอนเราก็ไม่ลืมว่าญี่ปุ่นกับจีนค้าขายกันปีหนึ่งกลมๆคือสาม สามแสนล้านเหรียญสหรัฐ นะครับญี่ปุ่นเนี่ยค้าขายกับจีนเนี่ยมากกว่าที่ค้าขายอเมริกาเนี่ยหลายสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะ นะเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งเลยนะ อ่าสามสามสามร้อย billion นะฮะแต่คุณค้าขายอเมริกาเต็มที่ก็ประมาณสักสองร้อย billion ใช่ไหมนะ นะครับทั้งนำเข้าส่งออกนี่นะครับนะกับจากนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็แน่นอนเลยนะมันก็จะกระทบตามมาได้เยอะนะถ้าเผื่อว่ายังไม่รีบสะสางนะอะไรต่างๆอันนี้ยังไม่ไม่รวมถึงเรื่องปัญหาเรื่องความมั่นคง นะครับ
ค่ะนี่แหละค่ะอาจารย์คะคือมันจะจบแค่เป็น economic war economic sanction หรือว่ามันจะลุกลามไปถึงความมั่นคงจะถึงขั้นมีการยกระดับไปถึงเรื่องของ military หรือว่าการทหารหรือเปล่าคะอาจารย์
เรื่องความมั่นคงนี่ที่น่าเป็นห่วงเพราะอะไรครับเพราะเราต้องไม่ลืมว่า ประเทศที่อยู่ใกล้ญี่ปุ่นและมีปัญหากับญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องจีนอย่างเดียวไงมันยังมีใคร ที่ใหญ่มากก็คือรัสเซีย คุณสังเกตไหมว่ากีตาร์สังเกตไหมว่าทันทีที่ รัฐบาลญี่ปุ่นปัจจุบันจะเอาขีปนาวุธไปไปติดตั้งเนี่ยไปติดตั้งที่เกาะ นะครับที่อยู่ใกล้ๆไต้หวันนี่นะฮะเป็นไงครับ ชาติที่ออกมาแข็งกร้าวมากๆอาจจะไม่ไม่น้อยกว่าจีนก็คือรัสเซีย
ค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะเพราะรัสเซียกับญี่ปุ่นมันก็ติดกันไง คุณตั้งคุณตั้งขีปนาวุธตรงนั้นแล้วยิงได้ร่วม สองพัน กิโลแล้วมันก็ไปถึงไอ้ฐานทัพเรือใหญ่สุดทางด้านแปซิฟิกของของของรัสเซียก็คือที่วดาเวลาดีวอสต็อกไง
ค่ะ
และถ้าเผื่อว่ามันเกิดมีการผนึกกันระหว่างจีนรัสเซียและเกาหลีเหนือ เป็นไงครับ แล้วนึกภาพเดี๋ยวว่าไอ้สถานไอ้สภาวะของความมั่นคงของภูมิศาสตร์แถวนั้นมันจะเป็นยังไง ผมว่ามันจะหนักไม่น้อยไปกว่ากรณีรัสเซียไปไปรบกับยูเครนในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
นะครับเพราะเราต้องไม่ลืมว่าสามชาตินี้มันเป็นถึงแม้เกาหลีเหนือมันเล็กนะแต่ว่ามันก็เป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์ ทั้งสามชาติเนี่ยมีนิวเคลียร์รวมกันแล้วน่าจะมากที่สุดในโลกใช่ไหม นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องรีบสะสางความขัดแย้งให้ได้อย่างรวดเร็ว ถ้าไม่นั้นแล้วเนี่ยอย่าให้มันบานปลายไปมันจะสร้างปัญหาตามมาจนกระทั่งมันมันแก้ไขยากลำบากแล้วนะครับถึงตอนนั้นแหละครับผมว่าแล้วมันไม่ใช่กระทบเฉพาะเอเชียตะวันออก อ่าที่ว่านี้อย่างเดียวนะครับ แม้แต่ประเทศอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาเซียนเราก็ถูกกระทบด้วยนะครับและอย่าไปคิดนะครับว่าญี่ปุ่นกับจีนมีปัญหากันแล้วนักท่องเที่ยวจะหนีมาไทยอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้น เราอย่าลืมนะครับว่า
ค่ะ
supply chain ของทั้งญี่ปุ่นและจีนมันเชื่อมโยงมาหาอาเซียนเนี่ยเช่นมาหาไทยมากมากมายขนาดไหน ถ้ามันสะดุดขึ้นมาแล้วเนี่ยเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับนะที่มันจะกลายเป็นแล้วกลายเป็นโดมิโนนะซึ่งอันเนี้ยผมก็หวังว่าชาติมหาอำนาจที่ขัดแย้งกันเนี่ยจะได้มีมีสติกันเพิ่มมากขึ้นไปหาทางเยียวยาแก้ไขหาทางที่จะหาทางลงนะฮะของปัญหาให้ให้ให้มากและเร็วเร็วเพิ่มมากขึ้น
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ